และสายแผงอีกฝั่งหนึ่งตัด MC4 ออกเลยครับ เอาเข้าเบรกเกอร์ ก่อนที่จะตัดเราต้องไปดูสายหลังแผงที่เราอนุกรมกันก่อนว่าขั้วไหน ให้เลือกเอาครับ พอต่อเบรกเกอร์แล้วมาต่อที่หลังแผงได้เลยออกไปใช้งานบวกลบมันก็จะถูกต้องครับ จากนั้นเปิดเบรกเกอร์ปั๊มก็จะทำงานเลยสำหรับเติมน้ำเข้าแปลงนาได้ครับ ท่อขนาด 3 นิ้ว เวลาที่ผมทดสอบคือขนาด 14 นาฬิกาเกือบ 15 นาฬิกาน้ำยังแรงขนาดนี้ และส่งสูงได้ถึง 15 เมตร แต่ว่าใช้งานจริงผมแนะนำแค่ถึง 6 เมตรก็พอ เติมน้ำเข้าแปลงนา เติมน้ำขึ้นถังน้ำ หรือเอาไปใช้สปริงเกอร์ หรือเติมน้ำเพื่อทำอากาศให้บ่อปลาได้เลยสำหรับเอาไปติดตั้งเองได้ ปั๊มก็เก็บกลับบ้านได้ด้วย ถือว่าง่ายมากๆครับ ใครที่สนใจตัวนี้เขาจัดส่งให้ถึงบ้านครับ ประกันให้ด้วย ตามที่ตะกร้าซ้ายมือใต้คลิปได้เลย